สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรณภาบุญยฤทธิ์สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ ท่านผู้ฟังคะการก่อสร้างปรับปรุงหรือต่อเติมอาคารสถานที่ราชการค่ะถือเป็นเรื่องสำคัญและมีอยู่ทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นการทำสัญญาจ้างเอกชนให้มาทำงานดังกล่าวเป็นเรื่องที่ทางราชการต้องพิจารณาให้รอบคอบโดยเฉพาะในขั้นตอนที่เอกชนจะส่งมอบงานจ้างที่ทำแล้วเสร็จให้แก่ทางราชการการตรวจสอบความถูกต้องของงานถือว่ามีความสำคัญมากนะคะซึ่งบางครั้งหน่วยงานอาจจะแต่งตั้งประชาชนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างด้วยแล้วจะทำได้หรือไม่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะวันนี้ท่านเทอดพงศ์ คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะท่านรองโฆษกศาลปกครองค่ะจะมาพูดคุยในเรื่องนี้ให้เราฟังกันค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ท่านคะหลักการเกี่ยวกับการตรวจการจ้างงานตามสัญญาของทางราชการค่ะมีหลักการอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟังสำหรับคณะกรรมการตรวจการจ้าง ถือว่าเป็นคณะกรรมการที่สำคัญอีกชุดหนึ่งในกระบวนการ ทำสัญญาจ้างของทางราชการ
ค่ะ
โดยหลักก็คือว่าทางราชการเนี่ยเวลาจะดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงนะฮะต่อเติมอาคารอย่างที่คุณเบิร์ตว่าสักครู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือบุคลากรของทางราชการที่จะทำได้เองก็จะต้องอาศัยเอกชนเนี่ยแหละนะฮะเข้ามาดำเนินการผ่านการทำสัญญาจ้าง คราวนี้กระบวนการทำสัญญาจ้างกับท่านผู้ฟังก็มีเรื่องประกาศประกวดราคา นะฮะอะไรพวกนี้นะฮะพิจารณาประกวดราคาจนกระทั่งทำสัญญาจ้างอะไรเรียบร้อยเนี่ยนะครับตามกระบวนการของราชการเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอกชนบริษัทรายนั้นก็ ทำงานจ้างไปนะฮะคราวนี้พอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละครับที่ว่าเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะจะส่งมอบงานให้กับทางราชการ
ค่ะ
เพื่อจะขอเบิกเงินค่าจ้าง คณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในตรงนี้ นะเพราะว่าหน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือว่าจะต้องตรวจสอบงานที่เอกชนเนี่ยทำ
ค่ะ
ว่าครบถ้วนถูกต้องตามรูปแบบสเปคตามที่กำหนดในสัญญาหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ การตั้งคณะกรรมการตรงนี้ครับท่านผู้ฟัง ผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานก็จะมีการตั้งข้าราชการ ของหน่วยงานนั้นนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้าง โดยกฎหมายเนี่ยบอกว่าการตั้งคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยต้องคำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบของข้าราชการที่จะได้รับการแต่งด้วย
ค่ะ
พูดง่ายๆคือว่าให้มันดูเข้าท่าเข้าทางหน่อยนะฮะมีความรับผิดชอบหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าทำงานก็มีปัญหานะโดนเรื่องวินัยโดนลดขั้นเงินเดือนโดนอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาตั้งให้ทำงานเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างซึ่งต้องใช้ความละเอียดรอบคอบอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ครับเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการตรวจการจ้างแล้วครับท่านผู้ฟังหน้าที่ของเขาก็คือตรวจสอบอย่างที่ผมบอกสักครู่นะครับถ้างานจ้างถูกต้องครบถ้วนตามสัญญา นะฮะก็ ลงลายมือชื่อตรวจรับงานจ้างนั้นไปนะแล้วก็เสนอให้ผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานทราบนะฮะ
ค่ะ
ถ้าผู้บังคับบัญชาเห็นด้วยนะฮะก็ อนุมัติให้เบิกจ่ายเงินไปนะฮะงานที่ทำนั้นก็รับไว้ใช้ในราชการได้ แต่ถ้าคณะกรรมการตรวจการจ้างเห็นว่างานที่ผู้รับเหมาทำเนี่ยนะฮะตกหล่นไม่ถูกต้องครบถ้วนเนี่ยนะก็อาจจะ ไม่เซ็นตรวจรับงานนั้น นะและอาจจะทำความเห็นเสนอต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งการให้ผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการแก้ไข
ค่ะ
นะตกหล่นตรงไหนก็แก้ไขตรงนั้นให้ครบถ้วนตามสัญญาถ้าผู้รับจ้างดำเนินการแก้ไขตามที่สั่งการนะฮะ ก็จบไป ก็ถือว่าตรวจรับงานได้นะครับแล้วก็เบิกจ่ายค่าจ้างได้แต่ถ้าเขาไม่ยอมแก้ไขเลยนะฮะอย่างเช่นผู้รับเหมายืนยันว่าทำครบถ้วนแล้วถูกต้องแล้วตามสัญญานะฮะไม่แก้ไขอย่างนี้นะครับก็จะนำไปสู่ การที่คณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยอาจจะไม่ตรวจรับงานนั้น
ค่ะ
นะเพราะทางราชการเห็นว่าคุณทำไม่ครบ
อืม
นะแล้วก็จะเสนอผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อที่ว่า ไม่มีการอนุมัติจ่ายค่าจ้างให้เพราะถือว่าผู้รับจ้างไม่ทำตามสัญญานะนี่คือความสำคัญของคณะกรรมการตรวจการจ้างครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกชุดของราชการก็จะต้องมีคณะกรรมการชุดนี้อยู่ถือได้ว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายของทางราชการนะฮะในการที่จะตรวจรับงานทำให้มีการเบิกจ่ายเงินหรือไม่เบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านคะแล้วประชาชนค่ะจะมีส่วนเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างกับเจ้าหน้าที่ของราชการได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับเพราะว่า ระเบียบกฎหมายนี้ก็เขียนไว้นะครับว่า
ค่ะ
ทางราชการเนี่ยสามารถที่จะแต่งตั้ง บุคคลที่ไม่ใช่ราชการเนี่ยนะฮะบุคคลภายนอกเนี่ยเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างได้
อืม ค่ะ
นะฮะแต่มีเงื่อนไขสำคัญอยู่2กรณีครับคุณเบิร์ตที่จะแต่งตั้งนะครับก็คือ1จะต้องเป็นกรณีที่จำเป็น นะฮะอย่างเช่น ในหน่วยงานแห่งนั้นเนี่ยนะฮะไม่มีข้าราชการที่จะสามารถแต่งตั้งเข้ามาเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างได้เลยก็คือว่ามีไม่พอว่าอย่างนั้นเถอะครับอย่างนี้ก็อาจจะดำเนินการหาบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ข้าราชการนะฮะ
ค่ะ
ที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอเนี่ยเข้ามาเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างร่วมราชการได้นะถือว่าเป็นกรณีจำเป็นไม่งั้นมันไม่สามารถจะตั้งคณะกรรมการตรวจได้
ค่ะ
นะฮะ กับเงื่อนไขอีกกรณีครับท่านผู้ฟัง คือเพื่อประโยชน์ของหน่วยงาน
ค่ะ
นะก็สามารถที่จะตั้งบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ข้าราชการเข้ามาได้เช่นอาจจะเป็นงานจ้างที่มีความละเอียดซับซ้อนทางเทคนิคนะอย่างเช่นเป็นงานเชิงวิศวกรรมหรือคอมพิวเตอร์หรืออะไรเงี้ยนะระบบข้อมูลสารสนเทศอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยทางราชการเราเนี่ยก็ไม่มีบุคลากรของข้าราชการที่มีความรู้ด้านนี้เพียงพอก็อาจจะแต่งตั้งบุคคลภายนอกราชการประชาชนทั่วไปที่ทำงานด้านนี้มีความรู้มีคุณวุฒิด้านนี้นะฮะเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างกับทางราชการได้เพื่อจะได้นำความรู้ของท่านเนี่ยมาใช้ในการช่วยราชการในการตรวจรับงานอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ทางราชการสามารถแต่งตั้งบุคคลภายนอกได้ครับอยู่ภายใต้2เงื่อนไขนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะท่านคะแล้วทำไมเรื่องนี้คะถึงเป็นข้อพิพาทมายื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองได้คะ
คดีวันนี้ครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องที่ว่าหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะก็คือเทศบาล
ค่ะ
ประสงค์ที่จะปรับปรุง สถานที่ของราชการ
ค่ะ
ปรับปรุงภูมิทัศน์ว่าอย่างนั้นนะครับคุณเบิร์ตนะฮะพวกสวนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะให้ประชาชนเข้ามา
อืม ค่ะ
ติดต่อราชการแล้วสบายหูสบายตา
ค่ะ
นะฮะก็ ดำเนินการทำสัญญาจ้างเอกชนเข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้นะฮะคราวนี้ในการทำสวนดังกล่าวมันก็ครบแล้วครับคุณเบิร์ตนะฮะต้องมีระบบประปาระบบน้ำพุนะฮะและระบบสนามหญ้าระบบไฟอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็ดำเนินการมา พอตอนถึงขั้นสุดท้ายครับที่ผู้รับเหมาเนี่ยทำงานแล้วเสร็จนะแล้วก็จะมีการส่งมอบงาน ทางเทศบาลแห่งนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจการจ้างครับคุณเบิร์ตนะฮะหน้าที่ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะฮะเพื่อจะมาเช็คว่างานที่ผู้รับเหมาทำเนี่ยครบถ้วนตามสัญญาตามสเปคหรือเปล่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะก็มีการตั้งข้าราชการเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตั้งประชาชนมาคนหนึ่ง นะฮะซึ่งประชาชนท่านนี้เนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเป็นผู้แทนชุมชน อันนี้เจตนาของราชการจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบได้นะอาจจะเพื่อความโปร่งใสหรืออยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตั้งประชาชนท่านนี้เข้ามา ปรากฏอย่างนี้ครับว่า ภายหลังเมื่อการตรวจรับงานเรียบร้อยแล้ว ได้มีองค์กร ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบภายนอกนะฮะมาตรวจเช็คประจำปีเนี่ยก็เห็นว่าการตรวจรับงานครั้งนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
เนื่องจากงานที่ผู้รับเหมาดำเนินการเนี่ยนะฮะในการปรับภูมิทัศน์สนามหญ้าอะไรพวกนี้
ค่ะ
ทำไม่ครบตามสัญญาครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยตรวจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆอย่างที่เรียนนะถ้าเขาทำไม่ครบก็ต้องเสนอนายกเทศมนตรีสั่งให้ผู้รับเหมาเนี่ยแก้ไขงานให้ครบ
ค่ะ
แต่นี้ปรากฏว่าคณะกรรมการตรวจการจ้างลงลายมือชื่อตรวจรับงานครบเลยทุกคน
อือฮึ ค่ะ
ทำให้มีการเบิกจ่ายเงินไปแก่ผู้รับเหมาได้ ซึ่งเป็นการเบิกจ่ายเงินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่สมควรที่จะจ่าย
ค่ะ อืม
ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยที่เป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยนะครับก็มีความรับผิดที่ต้องชดใช้เงิน
อื
คืนให้แก่ทางราชการตามสัดส่วนของตัวเอง
ม ค่ะ
ไอ้ทางข้าราชการก็ต้องชดใช้ไปครับเพราะเขาทำหน้าที่ราชการ
ค่ะ อืม
ไอ้ส่วนผู้ฟ้องสิครับมีปัญหาเพราะผู้ฟ้องบอกว่าแกเป็นประชาชน
อือฮึ
นะตอนเขามาติดต่อเนี่ยให้แกไปเป็นกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ค่ะ อ
แกก็ไปด้วย
ืมค่ะ
นะแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยลำพังตัวแกเองอ่ะจบการศึกษาแค่ม.6 นะอาชีพก็อยู่บ้านนะครับไม่มีอาชีพเป็นแม่บ้านดูแลบ้านดูแลลูกอะไรเงี้ยนะฮะและตอนให้แกไปเป็นกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยทางหน่วยงานก็ไม่เคยมีการอบรมให้ความรู้แกเลย
ค่ะ
ว่าการทำหน้าที่คณะกรรมการตรวจการจ้างต้องทำอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ตามระเบียบข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแกบอกว่า
ค่ะ
พอมีงานนะฮะ ทีนึงเนี่ยผู้รับเหมาแจ้งมาเพื่อให้เข้าไปตรวจดูงานเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างด้วยกันเนี่ยก็มาตามตัวแกไป
ค่ะ อืม
นะแล้วก็พาแกไปชี้ดูจุดตรงนี้ทำแล้วนะตรงระบบไฟ
อื
ตรงนี้ระบบน้ำพุทำแล้วนะ
ม ค่ะ
ฮะแล้วก็ให้แกเซ็นรับตามงวดงานแต่ละครั้งนะแกก็เซ็นเพราะแกเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาเซ็นกันหมดแล้วนะแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยครับที่เป็นเหตุเป็นเรื่องกันมาเนี่ย
ค่ะ
ในครั้งตรวจรับจ้างเนี่ยแกก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะฮะเซ็นครบทุกคนแล้ว นะฮะแกนี่คือคนสุดท้ายแกก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าการตรวจสอบครบถ้วนแล้วโดยทางราชการ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและแกเป็นแค่ประชาชนเนี่ย
อืม
แกเห็นว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ก็เบาใจเพราะราชการเขาดูกันมาแล้วแกก็เลยเซ็นไปนะฮะเพราะฉะนั้นแกบอกว่าการกระทำของแกเนี่ยมันโดยสุจริต
อืม
นะฮะแกมาในฐานะภาคประชาชนมีส่วนร่วมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาหาว่าแกเนี่ยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะไม่ตรวจสอบเนื้องานให้ดีอะไรดีเนี่ยแกบอกไม่เป็นธรรมกับแกครับคุณเบิร์ตนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วคราวนี้ปรากฏว่าทางหน่วยงานเนี่ยออกคำสั่งนะครับเรียกให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยชดใช้เงินในส่วนของตนเนี่ย จำนวน 26,000 บาทซึ่งผู้ฟ้องบอกไม่จริงๆไม่ต้องเสียสักบาทเดียวเพราะแกไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ
สุจริตนะฮะ
อือฮึ
แกจึงมาฟ้องคดีนี้ต่อศาลปกครองครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 26,000 บาทให้สิ้นผลไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแบบนี้ค่ะศาลปกครองมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรบ้างคะ
สำหรับคดีนี้ครับท่านผู้ฟังในชั้นของศาลปกครองชั้นต้น
ค่ะ
นะฮะก็มีการพิจารณากัน ศาลท่านเห็นว่านะฮะผู้ฟ้องคดีนะแม้จะเป็นประชาชนก็ตาม
ค่ะ
แต่เมื่อได้รับการติดต่อจากทางราชการให้เข้ามาเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ฟ้องคดีครับที่จะต้อง เรียนรู้นะฮะใฝ่หาความรู้ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะพูดง่ายๆคือรับเข้ามาแล้วครับนะฮะรับงานเข้ามาแล้วเนี่ยตัวเองก็ต้องใส่ใจในการที่จะต้องดูว่าเขาตรวจการจ้างกันยังไงตามระเบียบข้อไหนนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีจะอ้างไม่ได้ฮะว่า พอมาเป็นกรรมการตรวจการจ้างแล้วเนี่ยทางราชการเขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นเนี่ย
อืม
ศาลปกครองชั้นต้นท่านเห็นว่าเป็นข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผลนะฮะเหมือนกับว่าไม่รับผิดชอบในหน้าที่ที่ตัวเองรับมา
ค่ะ
ส่วนที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่ามีความรู้แค่มัธยมศึกษาปีที่6นะฮะศาลปกครองชั้นต้นท่านก็เห็นว่า
ค่ะ
แม้จะจบแค่ม.6 เนี่ยนะครับ แต่ก็ถือว่าพอรู้เรื่องรู้ราวหนังสือแล้วนะครับเป็นการศึกษาเบื้องต้นที่ระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะไม่ใช่ว่าไม่รู้หนังสือสักทีเดียวเพราะฉะนั้นย่อมต้องรู้ว่าการเข้ามาทำงานให้กับราชการเนี่ยนะฮะการจะเซ็นชื่ออะไรเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่ลงลายมือชื่อ
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รวมความแล้วศาลปกครองชั้นต้นจึงเห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดีนะฮะในฐานะประชาชนเนี่ยเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้าง แล้วไปลงลายมือชื่อตรวจรับงาน นะครับที่ ไม่ครบถ้วนตามสัญญาเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและก็ว่าถือว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยกระทำละเมิดต่อหน่วยงานเทศบาลตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทางราชการ
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
คราวนี้ครับท่านผู้ฟังพอศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาอย่างนี้มานะครับ
ค่ะ
โดยหลักทั่วไปเขาก็จะอุทธรณ์ใช่ไหมครับคนที่เดือดร้อนอะไรเงี้ยนะเช่นผู้ฟ้องเนี่ยก็ต้องอุทธรณ์เพราะถือว่าแกแพ้
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในศาลชั้นต้นแต่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีไม่อุทธรณ์ครับท่านผู้ฟัง นะฮะจะด้วยเหตุผลว่าไม่ติดใจหรือยอมรับในผลแห่งคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ไม่อุทธรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะพอไม่อุทธรณ์ในทางกฎหมายครับท่านผู้ฟังก็ถือว่าเป็นที่สุดไปเลย
อา ค่ะ
สำหรับผู้ฟ้องคดี นะจริงๆถ้าผู้ถูกฟ้องคดีคือเทศบาลไม่อุทธรณ์ด้วยเนี่ย
ค่ะ
คดีนี้ก็จบครับ
อืม
ถือว่าผู้ฟ้องต้องชดใช้เงินตามคำสั่ง 26,000 บาท
ค่ะ
แต่ปรากฏเทศบาลติดใจครับนะครับเพราะว่าเห็นว่าคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยนะครับที่บอกว่าผู้ฟ้องคดีทำละเมิดเนี่ยนะฮะแต่ในส่วนของความรับผิดเนี่ยก็คือไปตัดสินให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยรับผิดน้อยไป นะฮะก็คือ
อืม
ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยบอกว่าผู้ฟ้องคดีควรรับผิดแค่ 5,000 ครับ
อ๋อ
จากเดิมคำสั่งบอก 26,000 ใช่บอกว่ามันเยอะไปครับศาลปกครองชั้นต้นบอกเยอะไปก็เลยพิพากษาเพิกถอนคำสั่งที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้เงินเนี่ยในส่วนที่เกิน
20,000 อา ค่ะ ค่ะ
5,000 บาท ก็เท่ากับว่าผู้ฟ้องคดีไม่ต้องเสีย 26,000 เสียแค่ 5,000นี่ก็เลยเป็นเหตุที่ผมคิดว่าผู้ฟ้องคดีเลยไม่ติดใจที่จะอุทธรณ์
ค่ะ 5,000นะคะ อ๋อไม่ต้องเสียเยอะ
จาก 26,000 เหลือ 5,000 เบาไปเยอะครับเบาไปเยอะคุณเบิร์ตแต่ปรากฏว่าอย่างที่เรียนครับว่าเทศบาล
ค่ะ 5,000อาได้ค่ะ
ติดใจ
อืม
บอกมันน้อยไปนะฮะจริงมันต้องมากกว่านี้หรือไม่งั้นก็ต้องชดใช้เต็มตามคำสั่งคือ 26,000 เทศบาลก็เลยอุทธรณ์ครับในฐานะเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะฮะอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดขอให้พิจารณาพิพากษาทบทวนคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็เป็นระบบของศาลนะครับท่านผู้ฟังเพื่อความละเอียดรอบคอบก็กำหนดให้ศาลปกครองสูงสุดมีอำนาจนะฮะพิจารณาทบทวนคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
ค่ะ
คดีนี้ก็เลยเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดครับ
อืมค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าในส่วนของ ข้อกฎหมาย
ค่ะ
และข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ฟ้องคดีกระทำละเมิดต่อ หน่วยงานเทศบาลหรือไม่จากการเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างนะฮะ
ค่ะ
เมื่อผู้ฟ้องคดีไม่อุทธรณ์เนี่ยก็ถือว่าประเด็นนี้ยุติไป ยุติก็หมายความว่ายุติไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยกระทำละเมิดต่อหน่วยงานแห่งนี้จริง จากการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ค่ะ อืม
ในการตรวจการจ้างนะเพราะนั้นเนี่ยในศาลปกครองสูงสุดครับท่านผู้ฟังเลยเหลือประเด็นเพียงแค่ว่า รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ
ศาลท่านเห็นอย่างนี้ครับว่า สัญญา นะที่ทางเทศบาลทำกับผู้รับจ้างเนี่ยในการให้ปรับปรุงภูมิทัศน์เนี่ย มีมูลค่าของสัญญาถึง2ล้านกว่า นะค่าจ้างนะครับ2ล้านกว่าซึ่งศาลปกครองสุดท่านเห็นว่าเป็นสัญญาจ้างที่ถือว่ามีมูลค่าสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยการที่เทศบาลซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยจะพิจารณาแต่งตั้งประชาชน นะเข้ามา เป็นผู้แทน ในการเป็นกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยย่อมที่จะต้องพิจารณาถึงความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ของบุคคลนั้นด้วยว่ามีความรู้เกี่ยวกับงานที่ตัวเองจะมาตรวจรับหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะพูดง่ายๆคือว่าจะมาตรวจรับงาน จ้างทำ ปรับภูมิทัศน์เนี่ยนะฮะระบบไฟระบบประปาระบบสวนอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะต้องดูความรู้ของประชาชนท่านนั้นด้วย
ค่ะ
ว่ารู้ด้านนี้หรือเปล่านะฮะคราวนี้พอมาดูข้อเท็จจริงครับในส่วนของผู้ฟ้องคดีนะฮะซึ่งเป็นแม่บ้านนะครับและจบการศึกษาในระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะฮะแต่ทางราชการเนี่ยแต่งตั้งให้มาทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจการจ้าง
ค่ะ
ในสัญญาจ้างที่มีมูลค่าสูง นะโดยข้อเท็จจริงนี้ปรากฏชัดเจนเลยครับว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่เคยมีความรู้หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานปรับปรุงภูมิทัศน์และตกแต่งสถานที่เลย
ค่ะ อืม
นะดังนั้นเนี่ยกรณีนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ เทศบาลเนี่ย แต่งตั้งประชาชนเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจการจ้างนะโดยไม่คำนึงถึงความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ของผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
นะจึงต้องถือว่าเป็นความผิดของหน่วยงานด้วยส่วนหนึ่งครับคุณเบิร์ต
อืมค่ะ
นะพูดได้ง่ายคือผู้ฟ้องเนี่ยทำละเมิดเนี่ยอันนี้ไม่เถียง
อา
ผิดแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ใครล่ะที่ตั้งผู้ฟ้องเข้ามาก็คือหน่วยงานเพราะตั้งโดยไม่ได้ดูความรู้ความสามารถเขาเลยนะเพราะเนี่ยหน่วยงานก็ต้องถือว่ามีความผิดด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ศาลท่านจึงวินิจฉัยว่ากรณีนี้นะฮะเมื่อเป็นความผิดของหน่วยงานส่วนหนึ่งเนี่ยตามกฎหมายก็ถือว่า การจะให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยต้องไปหักส่วนความรับผิดของหน่วยงานออกด้วย
อื
นะจากการที่ตัวเองก็มีส่วนผิดนะศาลท่านจึงเห็นว่ากรณีนี้สมควรที่จะหักส่วนความรับผิดของหน่วยงานเนี่ย
ม ค่ะ
ที่แต่งตั้งผู้ฟ้องคดีโดยไม่ดูให้ดีเนี่ยนะครับในเรื่องความรู้ความสามารถก็ให้ลดความรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนลงกึ่งหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะก็คือจากเดิม 26,000 ตามคำสั่งนะครับศาลท่านเห็นว่าควรจะชดใช้แค่
ค่ะ
13,000 บาท
อืม
ก็ลดกึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสินไหมทดแทนตามคำสั่งดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เกิน
ค่ะ
13,000 บาทเนี่ยจึงเป็น คำสั่งในส่วนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
นะคดีนี้ครับศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษานะครับเพิกถอนคำสั่งที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีชดใช้ค่าสินไหมทดแทนบางส่วน
ค่ะ
นะโดยเพิกถอนในส่วนที่เรียกให้รับผิดชดใช้เงินเกิน 13,000 บาทให้สิ้นผลไปนะกล่าวโดยง่ายคือว่าสุดท้ายผู้ฟ้องคดีก็เหลือจำนวนเงินที่ต้องชดใช้เพียงแค่
ค่ะ อืม
13,000 บาทนะครับคดีนี้ศาลท่านพิพากษาเป็น
ค่ะ
คดีหมายเลขแดงของศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง 122/2561 ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้แก่คุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
มันจะมีประเด็นตามที่ผู้ฟ้องคดีอ้างขึ้นมาต่อศาลนะครับว่าเขาเนี่ยมีความรู้แค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 นะแล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไรเป็นแม่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สมควรที่จะต้องให้เขาไปรับผิดนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ในคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดเนี่ย ก็พูดถึงเรื่องวุฒิการศึกษาเช่นกัน อันนี้ผมว่าคงไม่ใช่เป็นเชิงดูถูกดูแคลนหรืออะไรนะครับแต่เป็นเรื่องความเหมาะความสมของงานกับวุฒิการศึกษามากกว่านะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าศาลปกครองสุดเนี่ยท่านเห็นว่าเวลาจะตั้งประชาชนนะฮะเข้ามามีส่วนร่วมกับงานของภาครัฐ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นการตรวจการจ้างในกรณีนี้นะฮะก็ทางราชการต้องดูด้วยว่างานที่ จะให้เขาเข้ามาทำเขามีความรู้จบมาด้านนี้หรือเปล่าหรือเคยมีประสบการณ์ทำงานด้านนี้หรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ดูเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับเพราะว่าเกิดความเสียหายทุกฝ่าย
ค่ะ อืม
ประชาชนเนี่ยที่ท่านอาจจะเข้ามาด้วยประสงค์ดีนะครับ
ค่ะ
อยากที่จะช่วยเหลืองานราชการเนี่ยนะฮะและท่านอยู่ในฐานะเป็นผู้แทนชุมชนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเข้ามาเจองานที่ตัวเองไม่ถนัด
อืม
ไม่ได้เรียนมาด้านนี้เนี่ยนะครับมันก็ยากครับคุณเบิร์ตที่จะเข้าไปตรวจสอบงานร่วมกับทางราชการได้
ค่ะ
มันก็มีโอกาสสูงที่จะต้องเซ็นหรือเชื่อไปตามที่ทางกรรมการซึ่งเป็นราชการเขาเห็นอย่างไรก็เซ็นตามนั้นนะพอเกิดความเสียหายอย่างนี้เนี่ยประชาชนก็ต้องกลายเป็นเข้ามารับผิด
อืม ค่ะ
นะฮะและผมต้องเรียนท่านผู้ฟังนิดนึงด้วยนะครับว่ากรณีประชาชนเนี่ยนะฮะเข้ามามีส่วนร่วมกับงานของราชการผ่านคำสั่งแต่งตั้งลักษณะนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ท่านมีความรับผิดในทางแพ่งทางอาญาตามกฎหมายอยู่ด้วยนะครับ
อื ม
นะอย่างเช่นคดีนี้เห็นไหมครับเขาเป็นประชาชนแต่พอมาร่วมกับงานของราชการผ่านคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยพอมีความเสียหายทางแพ่งเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนก็ต้องร่วมรับผิดด้วย
ค่ะ
นะจะปฏิเสธว่าผมไม่ใช่ข้าราชการผมเป็นประชาชนไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เพราะถือว่าท่านมารับอาสาร่วมมือในการทำงานกับราชการแล้วถ้าเกิดความเสียหายกับราชการเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ต้องมีสัดส่วนความรับผิดชอบในทางแพ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามภาระของท่าน
อืม
แล้วถ้าเกิดมีคดีอาญาขึ้นมานะฮะถูกฟ้องว่าทุจริตหรืออะไรเหล่านี้นะครับก็อาจจะมีโดนด้วยอีกต่างหากนะฮะเพราะถือว่าท่านไปร่วมกระทำการในอันนั้นด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยในข้อชวนคิดแก่ภาคประชาชนครับท่านผู้ฟังก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีหน่วยงานราชการแห่งไหนนะครับเขาติดต่อท่านมาประสงค์ที่จะให้ท่านเข้าร่วมในการทำงานกับราชการเนี่ยนะครับอย่างเป็นทางการนะฮะมีคำสั่งมอบหมายอย่างเป็นทางการตามกฎหมายเนี่ยท่านพึงต้องตระหนักให้ดีครับว่า
อืม ค่ะ
ท่านมีความรู้ความสามารถ เพียงพอกับด้านนั้นไหมนะต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองก่อนนะฮะคือบางทีเจตนาดีของเราอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้นะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเราอยากช่วยราชการเราอยากอาสาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญด้านนั้นพอสมควรเนี่ย
อือฮึ
นี่กระโดดเข้าไปอย่างเงี้ยคดีนี้นะครับพอมีเรื่องมีราวขึ้นมานี่มันเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะอืม
จนเสียหายเลยนะครับโดนรับผิดเลยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสำรวจตรวจสอบก่อนถ้ามั่นใจว่าเราน่าจะทำงานได้
ค่ะ อืม
นะช่วยทางราชการได้เรามีความรู้มีประสบการณ์เพียงพอในงานด้านนั้นๆท่านก็อาสาเถอะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็พอที่จะ ช่วยแบ่งเบาได้ถ้าเกิดมีเรื่องราวขึ้นมาหรือบางทีท่านใช้ความรู้ความสามารถท่านในการช่วยราชการเนี่ยก็จะไม่เกิดความผิดพลาดขึ้นอันนั้นดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีไม่เหมาะสมไม่ควรนี่ก็ต้องระวัง
ค่ะ
ในภาคราชการเหมือนกันครับท่านผู้ฟังเวลาท่านจะไปติดต่อประชาชนท่านไหนเนี่ยนะครับให้เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการเนี่ยนะฮะหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่เป็นงานของราชการอย่างเป็นทางการตามกฎหมายเนี่ยนะเจตนาดีของทางราชการก็คืออยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพื่อความโปร่งใส นะหรือใช้เงื่อนไขตามกฎหมายในคดีนี้นะฮะว่าเป็นกรณีจำเป็นหรือเพื่อประโยชน์ราชการท่านถึงอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนท่านก็ควรจะดูด้วยครับว่า
ค่ะ อืม
งานที่จะแต่งตั้งประชาชนท่านนั้นเข้ามาร่วมตรวจสอบร่วมเป็นกรรมการ
ค่ะ
เขามีความรู้ความสามารถเขามีคุณวุฒิการศึกษาเขามีประสบการณ์ด้านนั้นมาก่อนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้คือช่วยประชาชนด้านหนึ่งครับเพราะท่าน แต่งตั้งเขาเข้ามาโดยไม่ดูเหล่านี้เลยเนี่ยมันก็จะเหมือนคดีนี้ครับนะครับพอเกิดข้อผิดพลาดแล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปโยนบาปเคราะห์ให้ประชาชนก็ต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบด้วย
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งก็ต้องช่วยกันครับประชาชนจะเข้าไปก็ต้องสำรวจตัวเองราชการจะเอาประชาชนเข้ามาทำงานก็ต้องช่วยดูด้วยว่าเขาเหมาะหรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพื่อจุดหมายสุดท้ายครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไม่ให้เกิดความเสียหายแก่งานของราชการ
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าทางราชการเอาประชาชนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ที่เหมาะสมมาช่วยร่วมทำงานใช่ไหมครับเขาก็จะช่วยราชการได้มาก
อืม ค่ะอืม อืม
ในการกลั่นกรอง
ค่ะ
นะในการตรวจสอบ ก็ทำให้งานราชการเนี่ยประสบความสำเร็จนะแต่ถ้าได้คนที่ไม่เหมาะสมมานะครับมันก็จะทำให้งานราชการเนี่ยเสียหายนะผลประโยชน์ของราชการคือสำคัญที่สุดครับเพราะเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนครับคุณเบิร์ต
อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านเทอดพงศ์ คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลางในฐานะท่านรองโฆษกศาลปกครองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากท่านผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะท่านสามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง Facebook ชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaad.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะทาง YouTube ค่ะและหากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะและวันนี้นะคะทางสำนักงานศาลปกครองเราก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านทราบด้วยนะคะโดยสวัสดิการสำนักงานศาลปกครองค่ะได้มีการจัดโครงการอบรมหลักกฎหมายปกครองและคดีปกครองเพื่อการปฏิบัติราชการที่ดีค่ะสำหรับส่วนราชการภาคเอกชนหรือผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะในหัวข้อพัสดุและสัญญาทางปกครองค่ะระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้นะคะณโรงแรมเบสเวสเทิร์นพลัสแวนด้าแกรนด์ถนนแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยจะเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะจนถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายท่านที่สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ของศาลปกครองค่ะหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเลขานุการกองทุนสวัสดิการด้านการฝึกอบรมนะคะโทร 021410906 และ 021410914 ค่ะและท้ายนี้ทางรายการนะคะต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่ในวันจันทร์และวันอังคารนะคะตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรณภาบุญยฤทธิ์สำนักงานศาลปกครอง ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันจันทร์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้สวัสดี
หลวงตาหลวงตา หมู่บ้านเราเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านช่อสะอาดแล้วครับ
โอ้
เท่ดีแต่ไม่เข้าใจอะครับ
ก็หมู่บ้านที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกคนในหมู่บ้านดำรงตนตั้งอยู่ในความสุจริตไง
เอทำไงเหรอครับ
ง่ายๆก็ทำความดีละเว้นความชั่วเกรงกลัวต่อการทำบาปเริ่มต้นแค่นี้ที่ตัวเราก็จะไม่เกิดการโกงกินทุจริตแล้ว
ถูกต้องแล้วครับ
สังคมไทยไม่ทนต่อการทุจริตโดยมูลนิธิต่อต้านการทุจริต